โอเคมาอัดต่อเลยนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับแต่ว่าไม่รู้จะได้ลงวันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยคลิปนี้จะมาสุ่มกาชากันนะครับผมเดี๋ยวขอรับของก่อน เจี๊ยบ ช่องมีเยอะหรือเปล่าไปย่อยมานิดนึงแล้ว ได้อยู่มั้ง โอเคสุ่มเลยแล้วกันนะครับคลิปนี้เราจะมาสุ่มอันนี้ อ่ะไปเลย ขอตัวระดับ S ที่ไม่มีข้ามไปเลยแล้วกันโอ้โหเอนเต้มีแล้ว มีแล้วไปไวเลยครับผม ถ้าได้ตัวที่ไม่มีคือโอเคแต่ถ้าได้ตัวมีแล้วก็แบบนี่แหละตามภาพ โอ้โห มีแต่ตัวที่มีแล้วอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ โอเคชิป โอเคผ่านไปเดี๋ยวขอมาเปิดนี่ก่อนขอของดีหน่อยได้ไหมกุญแจ ขอของดีหน่อยโอ้โหเกลือ นี่ก็เกลือ นี่ก็เกลือ นี่ก็เกลือโอ้ดีๆหน่อยเฮ้ยเกลือหมดเลย ถามจี โอ้ กูจะรู้ว่าเกลือหมดเลย อ่ะตั๋ว200ท่านผู้ชม เคลียร์ช่องแล้วเดี๋ยวนะ พื้นที่ในกระเป๋าไม่พอ นี่กูเคลียร์ช่องแล้วนะ โอ้โหโอเค ขออนุญาตย่อยกันเลยละกันอ่ะโอ้โหย่อยมาแล้วเกือบหมดเลยมั้งเนี่ยแต่ว่าสไตล์แม่งอย่างเยอะนะครับมีอะไรที่เราต้องอัพเพิ่มไหมจะได้เคลียร์ทีเดียวเลยตัวนี้ตัวดาบอัพเพิ่มเจิบผมเคลียร์ช่องอัพดงอัพดาวประมาณนึงแล้วนะครับตอนนี้มีช่องอยู่พอสมควรไปสุ่มกันต่อนะครับผมตั๋ว200ใบบวกนะครับโปเกมอนที่ยังไม่มีมีเพียบนะครับผมบอกเลยว่าเพียบแล้วที่อยากได้คือไอ้ลาติออสลาติอาร์ตนี่แหละนะครับผมแล้วก็จะมีไอ้3กวางนะครับตัวมังกรพิษเนี่ยนะครับผมอยากได้นะครับแล้วก็มิมิคิวนะครับเนี่ยเพียบเลยนะครับตัวอยากได้เพราะฉะนั้น200ใบบวกไม่ออกคือ เกินไปอ่ะเอาจริงๆเรากระโดดข้ามไปนะไม่ลุ้นนะครับลุ้นแค่ได้ตัวใหม่ ไม่ โอเคคาบิกอนมาแล้ว1ตัว ยังไม่มาใหม่อีกเยอะๆหน่อยได้ไหมโอเคยักษ์ส้ม สวยเอ้ยตีมา2ตัวแต่ไม่ได้ตัวใหม่ เราจะไม่ลุ้นโอเคตัวนี้เราเคยทำคลิปยังวะน่าจะยังนะครับโอเคตัวใหม่มาเริ่มมาออสอัดอะออสอัดแล้วก็กวางอะไรอย่างเงี้ยมีไหมโอเคมาดาฟี่ระดับ S โอเคได้อยู่ โอเคลาปาสเอ้ย มาว่ะ โอเคไปย่อยก่อนอ่ะหมดละขนาดเพิ่มช่องในกระเป๋าเยอะเนี่ยมันยังไม่พออีกนะลืมรับอันนี้เลยเจิบ โอเคได้กล่องเลือกโปเกมอนระดับ S มาเฮ้ยมีตัวที่ยังไม่มีให้เลือกด้วยโอเคแจ่มนะครับ เรากดไปเยอะมากน่าจะได้มา2กล่องแล้ว เรียบร้อย2กล่องแล้วครับผมไปต่อ อีก100ใบ ตัวนี้มียังวะ ยังไม่มี มีแล้วโอเคไปต่อ ออดอัดอ่ะเอ้ยโอเคตัวนี้ยังไม่มีสวยอะไรก็ได้ที่กูไม่มีเอามาให้หมดโอเคเฮ้ย รอบนี้มาเฮ้ยแหมไอ้งูหินมาสองเลยนะมึง เอ้ยโอเคมาอีกแล้วออดอัดอ่ะออดอัดกวางไม่มาเลยอ่ะ ออดอัดและกวางเฮ้ยเอาตัวนี้มีเหรอ เฮ้ยมีตัวไหนวะช่างมัน โอ้ยโทเกปี้โอเค ได้แล้ว อยากได้อยากได้อยากได้โอเค มังกรพิษ สวยโอ้โหเต็มอีกแล้วอ่ะย่อยแค่นี้ละกันนะครับอ่ะไปต่อสุดท้าย ตัวใหม่มีไหมโอเค เฮ้ย ได้มาเกือบหมดเลยนะเนี่ย ตัวใหม่ๆอ่ะแต่ กวาง3ตัวออสอัดนี่คือไม่มาเลยนะ เออเฮ้ยเหลือจะเชื่อกวาง3ตัวออสอัดไม่มาเลยนะครับผม เอ้ยได้มาเยอะอยู่นะโปเกมอนใหม่อ่ะถือว่าดีแต่กวาง3ตัวออสอัดไม่มาเลยแล้วก็ยักษ์มาแค่ตัวเดียวยักษ์ฟ้ายักษ์เขียวไม่มาเลยนะครับโอเคงั้นกล่องที่ได้มาผมจะเลือก3กวางนะครับผม3กวาง กวางหรือตัวหาอะไรก็ไม่รู้ผมเรียกกวางแล้วกันเนาะนี่อ่ะ1กวางมา อันนี้ยังไม่มีนะครับ ส่วนตัวอื่นเดี๋ยวค่อยเลือกที่หลังเนาะเอากวางก่อนเอากวางก่อนเฮ้ยมีโปเกมอนระดับ S ให้ทำคลิปเพียบเลยว่ะ แจ่มเลยเพราะว่าผมคิดว่าโปเกมอนระดับ S ถ้าไม่ตายมันก็สวยนะ ก็จะมีบางตัวที่มันอาจจะดูไม่สวยบ้างแต่ว่าก็มาลุ้นกันเอานะครับว่าจะสวยไหมนะครับในตัวที่ได้มาเรียบร้อย3กวาง แจ่มเลยเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้โปเกมอนใหม่มากี่ตัวเนี่ยสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอรับของก่อนเพียบเลยแล้วที่สำคัญคือต้องเตรียมของไว้ปั้นอีกโอ้ เจริญละกูโอเคกดกรองทั้งหมดแล้วก็ระดับ S ครับผมมาดูกันว่ามีกี่ตัวที่ได้มาใหม่ หาก่อนเลยอันนี้เก่าแล้วเก่าแล้วถ้าใหม่จะขึ้นว่า new ใช่ไหมใช่เฮ้ยทำไมแกะเป็นสีนี้วะ อยู่ไหนเนี่ยตัวใหม่กู <laughs> ตัวใหม่อยู่ไหนอันนี้เฮ้ยเอนเต้เราเคยทำคลิปแล้วเนาะหรือเปล่าวะน่าจะเคยแหละนะครับผมแต่ว่าเพิ่งเคยได้นะครับแล้วก็นี่ยักษ์ส้ม1ตัวนะครับยักษ์ส้ม1ตัวตัวกวาง2ตัวกวาง2ตัวนี้คาปิคอนตัวเล็ก3เคซิเลียเคยมีแล้ว แล้วก็คาตาน่าอ๋อคาตาน่ายังไม่เคยมีนี่แหละ3และ4ตัวหอย5ลาปาร์ต6นะครับ ตัวนี้ก็ได้มาใหม่ตัวเหลืองๆเนี่ยแต่ว่าเราเคยเล่นแล้วนะไม่นับแล้วกันมิมิคิว7นะครับผมจะนับแค่ตัวที่ผมยังไม่เคยเล่นนะครับผมแล้วก็ตัวกวางตัวนี้8นับถูกวะเนี่ยกวางตัวนี้9ตัวพิษ10ตัวเขา11 ไอพวกนี้เล่นแล้วซาไนได้ยังวะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้อะแต่ไม่นับแล้วกันลืมไอตัวนี้ขึ้นนิวแต่น่าจะเคยเล่นแล้วนะครับตัวพิษตัวนี้แมงป่องใช่ไหม12มันเป็นพิษปะวะไม่รู้อะนะครับแล้วก็ตัวผลไม้เนี่ยชมพูชมพูเนี่ย13ไอพวกขึ้นนิวตัวนี้เคยมีแล้วมาดาฟี่14ผมนับผิดหรือเปล่าไม่จำกันเนี่ยโทเกปี้15ถ้านับผิดขออภัยนะครับผมอาจจะประมาณ 14-15 ตัวสำหรับตัว S ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับเดี๋ยวจะเก็บของมาวิวัฒนาการร่างกันแล้วก็จะมาลองเล่นกันนะครับผมน่าจะมีหลายตัวแหละที่ตัวเก่าแล้วและก็ยังไม่เคยเล่นตัวนี้เคยหรือยังไม่แน่ใจนะครับผมเดี๋ยวจะหาของวิวัฒนาการแบบคลิปเดียวไปเลยนะครับผมทุกตัวที่มีในนี้นะครับก็หวังว่าจะหาของทันทำของทันเนาะนะครับโอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะมาสุ่มกาชาตัวดับ S บวกคลิปต่อไปไปแล้วบ๊ายบาย